ลูกแห่งพระสัญญา ในปีต่อมานางซาราคลอดลูกชายคนหนึ่ง ตามกำหนดเวลาที่พระเจ้าตรัสไว้ อับราฮัมจึงได้ลูกชายที่จะเริ่มสร้างชนชาติยิ่งใหญ่ ตามที่พระเจ้าทรงสัญญากับเขา อับราฮัมและนางซาราจำได้ว่าพระเจ้าทรงให้ตั้งชื่อเด็กน้อยนี้ว่าอิสอัค เขาก็ทำตาม พวกเราจำได้หรือเปล่าว่าชื่อนี้แปลว่าอะไร ผู้หัวเราะ อย่างไรเล่า ก็คงจะเป็นเพราะพวกเขามีความสุขมากที่ได้ลูกชาย หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าทั้งอับราฮัมและนางซาราหัวเราะไม่เชื่อเมื่อคิดว่าจะมีลูกตอนอายุมากแล้ว อิสอัคเติบโตขึ้นเหมือนเด็กทั่วไป ครั้งหนึ่งอับราฮัมจัดงานเลี้ยงฉลองให้กับอิสอัค มีเด็กหลายคนไปร่วมในงาน รวมทั้งอิชมาเอล ลูกชายคนโตของอับราฮัมที่เกิดจากนางฮากา ภรรยาที่เป็นสาวใช้ ในงานนั้นเขาได้ไปเย้าแหย่อิสอัค น้องคนละแม่ของเขา ทำให้นางซาราโกรธมาก นางจึงบอกให้อับราฮัมไล่นางฮากาและอิชมาเอลออกจากบ้าน ไม่ให้อยู่ในครอบครัวนี้อีกต่อไป แม้ว่านางซาราเองเป็นคนบอกให้อับราฮัมมีลูกกับนางฮากา แต่นางก็อิจฉานางฮากาและอิชมาเอลมาตลอด แม้ว่าอิชมาเอลจะไม่ใช่ลูกแห่งพระสัญญา เขาก็เป็นลูกของอับราฮัมเหมือนกัน อับราฮัมจึงไม่อยากไล่เขาไป แต่พระเจ้าตรัสกับเขาว่า ไม่เป็นไรหรอก ปล่อยให้เด็กน้อยกับแม่ของเขาไปเถิด เราจะดูแลพวกเขาเอง อิชมาเอลจะเป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน อับราฮัมจึงจัดเตรียมอาหารอย่างดีและน้ำให้นางฮากากับอิชมาเอลนำติดตัวไป แล้วส่งพวกเขาเดินทางไปในทะเลทราย